วันนี้เข้าสวนอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้ปีนี้สดนานแล้วกันเนี่ย ดูดิยาวเฟือยเลย อ้าวเรียบร้อยครับได้ปลี นี่ เอาไปต้มยำทำแกงได้ครับใส่ผัดไทยอร่อย วันนี้อยากจะ เอ่อ มาดูไอ้ถั่วถั่วเหลี่ยมเขาเรียก ทางอีสานเขาเรียกถั่วเหลี่ยมนี่ หรือทางภาคกลางเขาเรียกถั่วพู นี่ครับเป็นอย่างงี้โอ้ยอ่อนๆครับจิ้มน้ำพริก
เก็บแต่อ่อนๆไปแล้ว
อืมแต่ว่ามันเยอะนี่สิ ไม่ธรรมดานี่เลื้อยเลยครับไม่ไม่มีร้านให้เขา เพราะว่าเรายังไม่ได้ตั้งร้านนี่ ให้เขาอยู่แบบธรรมชาติเลย เขาก็จะเลื้อยไปลูกเขาก็จะออกอย่างนี้เลยแต่ดีว่าข้างล่างนี่มันจะ เย็นนิดนึงมันจะไม่ถึงพื้นครับ อ่าหญ้านี่เขาจะรองรับไว้เลยนี่นุ่มเลย ดูนะครับเขาอยู่อย่างนี้ แม้แต่ต้นกล้วยครับเขาก็ขึ้นไปอาศัยนี่โอ้ยให้ดูก่อน โอ้โห อืม นี่แหละครับเต็มไปหมดเลย นะครับเดี๋ยวให้ดูที่เลื้อยไปตาม พื้นหญ้า ไม่ใช่น้อยครับท่านผู้ชมดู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  นี่ นี่แหละครับผม โอ้ อืม เดี๋ยวเราแหวกใบ แหวกใบก็จะเห็นครับนี่โอ้ โอ้ ไม่น้อยเลย ค่อยทยอยเก็บครับผม เก็บที่เดียวมันจะกินทันไหมเนี่ย อืม เยอะอยู่นะครับเนี่ย นี่มีไปเรื่อยเลยครับ กินไม่ทันก็แจก แจกไม่ทันก็ขายสิครับเนาะนี่ เยอะเลยครับผม อันนี้ยังไม่พอนะ เนี่ยเขาเลื้อยขึ้นต้นกล้วยอีกต้นหนึ่งเดี๋ยวมาดูกัน ปาด คือหลายแท้นี่เต็มไปหมดเลย นี่ครับดกดก ธรรมชาติเลยนะครับไม่มีสารเคมีไม่ใส่อะไรทั้งสิ้นเลย เกิดธรรมชาติ นี่ธรรมชาติเลยกล้วย เขาขึ้นตามต้นกล้วยนี่แหละครับมันไม่มีร้าน นี่อาศัยต้นกล้วยครับ ลูกใหญ่ๆอันนี้พันธุ์ดีนะเอาไว้พันธุ์นะครับเนี่ยโอ้โหดีมาก ลูกใหญ่สมบูรณ์อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนี่ครับ มีทุกที่ ที่เขาขึ้นนะครับ ตรงไหนได้ขึ้นไปตรงนั้นมีลูกตรงนั้น อือหือ โอ้โห อ้าว เยอะครับเยอะ โอเคเลยเนี่ยกินกับน้ำพริก ไปแกงได้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ
เราไม่ค่อยได้หวดให้มันเห็นไหมมัน